ค่ะมีคำถามในสายด่วนค่ะพี่หมวย
ค่ะ
มีคำถามว่า คุณเฮงนะคะ ถามว่าน้ำปัสสาวะเนี่ยค่ะนำมาต้มแล้วยังมีประโยชน์สามารถดื่มได้ไหม อันนี้จะมีพี่น้องช่วยกันตอบไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นคำถามในสายด่วนแต่ว่าไม่ทราบว่าคุณเฮงอยู่ในซูมเราหรือเปล่าเนาะ ค่ะ
ไม่เห็นคนชื่อเฮง
น่าจะไม่มีเนาะไม่มีชื่อนี้อาจ
ไม่มี
จะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปตอบใน
ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนพี่แก้วตอบเข้าไป
สายด่วนก็ได้ ค่ะ
พี่แก้วคะ
ค่ะ
พวกเราทำน้ำปัสสาวะสกัดเนี่ยเรายังมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประโยชน์เลย
แต่คำถามเนี่ยคือเอามาต้มเป็นชา
ก็เอาไปต้ม
คล้ายๆประมาณว่าเอามาต้มแล้วก็เป็นคล้ายๆมาจิบจิบอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ถามว่าเป็นนาโนสกัดอ่า ค่ะ แต่พี่หมวยหมายถึงว่าเป็นนาโนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นาโนค่ะ
เป็นไม่ใช่ค่ะ
ปัสสาวะสกัด
เป็นปัสสาวะสกัดใช่ไหมเป็นยูรีนใช่ไหมยูรีนสกัด
ใช่อย่างกรณีของหมวยเนี่ย
ค่ะ
อยู่ดีๆหมวยก็เท้าแพง หมวยแย่ปัสสาวะด้วยน้ำเย็นแล้วมันยิ่งแย่
ค่ะ อืม
มาต้มค่ะมันปรากฏว่าได้ผลดีกว่าไอ้ที่น้ำเย็นอีก
ค่ะ
ฉะนั้นหมวยคิดว่าลางเนื้อชอบลางยานะคะบางที
ค่ะ
ท่านอาจจะเป็นสภาวะที่เย็นเกินหรือร้อนเกินหรืออาจจะไม่ชอบที่เอามาต้มหรือว่าทานต้มแล้วดีกว่าไม่ต้มเนี่ยค่ะในความคิดของหมวย
<laughs> แต่พวกเรายังไม่เคยเจอนะว่าเอามาต้มนะนอกจากมาทำ
ค่ะเอามาต้มดื่มนี่ยังไม่เคย
สกัด
ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วการเดี๋ยวให้ข้อมูลนิดนึงก็ได้ค่ะส่วน ถ้าเป็นน้ำปัสสาวะที่เราเก็บไว้หลายวันนะคะหรือจะเก็บเป็นเดือนเป็นปีก็ได้นะคะเอามาทำเป็นคล้ายๆเป็นน้ำสกัดนะคะ เอามาต้มแล้วก็ไอน้ำเขาอะค่ะเก็บไอน้ำเขาอะค่ะตัวนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ แต่ว่ากลิ่นจะค่อนข้างแรงค่ะพี่น้องถ้าทำก็ มองมองเพื่อนบ้านท่านหน่อยก็ดี <laughs> เพราะกลิ่นมันจะหอมโชยแต่เราอาจจะใส่
แต่พี่แก้วขอโทษนิดนึง พี่แก้วกลิ่นมันแรงจริงๆค่ะ
ใบเตย
ค่ะกลิ่นมันแรงจริงๆหมวยลองมาแล้ว
ใบเตยได้
ก็
ค่ะ
ต้องเปิดหน้าต่างให้มันออกไปให้หมด <laughs> ไม่งั้นยังอยู่ไม่ได้เลย แต่ถ้าเอาเก่ากับใหม่ผสมกันกลิ่นมันก็จะจางลงสัก 50% นะคะ
ค่ะของแก้วเคยมีแบบเก็บไว้เปลือกประมาณ10 ปีอะแล้วเอามาทำเนี่ยค่ะโอ้มันเข้มข้นมากเลยค่ะพี่หมวย
ค่ะ อืม
แค่แบบ เอามาจิบตอนที่เราไม่สบายมากๆอะค่ะมาจิบแล้วผสมน้ำตามเนาะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
มันบอกไม่ถูกอ่ะมันเฟรชชี่ขึ้นมาเลยอ่ะ
ค่ะมันสดชื่นได้
แต่มันมีกลิ่นนะแต่เราสัมผัสถึงกลิ่นของมันด้วยนะแต่ว่ารู้สึกกินแล้วรู้สึกมันเหมือนกับเซลล์มันตื่นเต้นอ่ะเหมือนเซลล์ในร่างกายมันตื่นเต้นนะคะ
ค่ะ มันเร็ว
อืม
เหมยเอามาของเก่านะพี่แก้วที่สัก
ค่ะ
7-8 ปีอ่ะเหมยมีเก็บ11 ปีอยู่ขวดหนึ่งแล้วก็7-8 ปีอยู่ขวดหนึ่ง5 ลิตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่7-8 ปีเนี่ยไอ้ที่แผลน้ำมันลวกหรือไอ้ลวกนะคะหมวยเอามาทามันดีนะคะมันเย็นแล้วมันไม่เป็นแผลเป็นค่ะแล้วมันหายเร็วมากเลย
ค่ะ
ก็ขอเสริมในเรื่องของเรื่องการทำน้ำสกัด นะคะการทำน้ำสกัดที่ใช้น้ำปัสสาวะนะคะ ในคำถามนั้นพี่ปุ๋มมองว่าถ้าไปต้มการต้มของท่านเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าเพื่อฆ่าเชื้อก็ยังไม่มั่นใจเนาะยังไม่มั่นใจว่าสดๆเลยเนี่ยมันมีสิ่ง
โรค
ร่างกายจะขับพิษนะคะขับพิษขับเชื้ออะไรต่างๆที่อยู่ในร่างกายออกมาเนี่ยเรากินเข้าไปไม่เหมือนเอาเชื้อโรคเข้าไปไหมเนี่ยอันนี้เป็นความคิดนะคะเพราะฉะนั้น ในกระบวนการของอะไรที่ออกมาจากร่างกายเราเนี่ยนะคะมันจะมีทั้งสิ่งที่ร่างกายเหลือใช้นะคะแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการนะคะเมื่อสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการบวกกับกลิ่นเนี่ยนะคะพอบวกกับกลิ่นแล้วเนี่ยยิ่งบางคนมีกลิ่นเป็นลักษณะของแอมโมเนียเลยเนี่ยนะคะก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะไม่ไหวนะมันนู่นนี่นั่นนะคะในกรณีที่ร่างกายขับปัสสาวะมาแล้วมีกลิ่นแอมโมเนียเนี่ยนะคะแสดงว่าพิษในร่างกายคุณเยอะมากความเป็นกรดในร่างกายคุณเยอะมากนะคะเพราะนั้นก็ต้องปรับเรื่องของน้ำที่บริโภคเข้าไปแต่ถ้าในกรณีที่คุณทำน้ำสมุนไพรนะคะฤทธิ์เย็นเข้าไปคือน้ำสมุนไพรที่เราทำกันเนี่ยนะคะเจือจางแล้วก็ผสมเข้าไปเนี่ยจะทำให้ปัสสาวะเนี่ยใสขึ้นนะคะเพราะว่าในตัวของสมุนไพรที่เราผสมและดื่มเข้าไปเนี่ยนะคะจะเข้าไปช่วยลดนะคะความเป็นกรดในร่างกายจะทำให้เราสัมผัสได้เลยว่าเมื่อไรที่เราทานน้ำสมุนไพรพวกนี้เข้าไปฉี่เราจะใสขึ้นแล้วก็กลิ่นก็จะไม่รุนแรงแต่ถ้าหมักไว้เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะคะถ้าหมักข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีอย่างเจ๊หมวยหมักกันเป็นโอ้โห 7-8 ปีแต่สุดยอดเลยนะ <laughs> เก็บได้ไงเอาตรงไหนเก็บ <laughs> นะเพราะนั้นตรงเนี้ยถามว่า เคยหมักไว้ประมาณสักทิ้งไม่ได้หมักอะค่ะคือใส่ขวดแล้วลืมนะคะประมาณสัก2 ปีนะคะเพราะสีเขาก็จะเข้มมากเลยนะสีจะเข้มแต่จะใสสีเหมือนน้ำปลาเลยเอางี้ดีกว่านะสี
ค่ะ
เหมือนขวดน้ำปลาเลยนะคะแต่กลิ่นจะเปลี่ยนไปนะคะกลิ่นจะเปลี่ยนไปนะคะอยู่ที่ขวด
มันไม่เหม็นมันไม่เหม็นรุนแรงเหมือนตอนใหม่ๆอะค่ะ
ใช่แต่ว่าก็ยังมีกลิ่นนะคะยังมีกลิ่นนะคะเพียงแต่ว่ามันจะมีกลิ่นของตัวพลาสติกออกมาบ้างนะคะเพราะมันเป็นพลาสติกเนาะแล้วมันเจอความร้อนเจออะไรต่างๆที่โดนแดดโดนอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะมีบ้างนะเพราะการที่เราจะใช้นะคะในเรื่องของน้ำปัสสาวะถ้าท่านคิดว่าเอาไปต้มเพื่อ
มีค่ะ
ฆ่าเชื้อนะคะเอาไปต้มเพื่อฆ่าเชื้ออันนี้อยู่ที่ความสบายใจนะคะอยู่ที่ความสบายใจเลยนะคะเพราะไปสกัดมันก็ต้มเหมือนกันนะคะแต่การไปสกัดนั้นเนี่ยนะคะเอาไปต้มผสมสมุนไพรมันจะได้สารตัวอื่นของสมุนไพรเข้าไปด้วยถ้ามันมีกลิ่นแนะนำให้ใช้นะคะนอกจากใบเตยใบเตยถ้าจะใช้ไม่ใช่ใบเตยสดคุณต้องเอาใบเตยไปตากแห้งก่อนไปตากลมตากในที่ร่มให้มันแห้งให้มันเหี่ยวก่อนน้ำมันหอมหรือกลิ่นหอมระเหยของเขาเนี่ยจะมากขึ้นนะคะขณะเดียวกันให้ใช้สมุนไพรที่มีกลิ่นนะคะเช่นอาจจะเป็นใบตะไคร้ไม่ใช่ต้นนะใบตะไคร้
อ๋อ
หรือใบมิ้นท์นะคะใบสะระแหน่ใบที่มีกลิ่นออกหอมๆฉุนๆหรือจะเป็นสาบเสือก็ได้นะคะสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมฉุนนะคะพวกนี้เอาเข้าไป
หอมระเหยหอมระเหยนะ
หอมระเหยจะกลิ่นฉุนไงบางตัวเขาจะมีกลิ่นหอมระเหยที่ออกฉุนๆหน่อยเช่นสาบเสือนะกลิ่นเขาจะออกฉุนๆนิดนึงหอมซ่าๆอะไรพวกนี้นะคะเอาผสมเข้าไปด้วยนะคะมันจะกลบกลิ่นพวกนี้ได้ถึง
แล้ว
60-70% เลย นะคะเราฉีดเนี่ยนะคะเราจะมีความรู้สึกเราสามารถฉีดในที่สาธารณะได้ <laughs> นะโดยที่กลิ่นมันไม่ไปรบกวนคนอื่นว่าเอาเยี่ยวมาราดหน้าหรือเปล่า <laughs> เพราะฉะนั้นสมุนไพรพวกนี้นะคะมันมีประโยชน์นะคะแล้วก็หาได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ลองดูนะคะแต่พวกเราจะทานกันสดๆเพราะอะไรที่ออกจากร่างกายเราผ่านกระบวนการกรองของไตแล้วเนี่ยมันโอ้โหไตเราเป็นตัวกรองที่สุดยอดที่สุดแล้วนะคะยังไม่มีเครื่องกรองชนิดไหนที่ทำงานได้ดีเหมือนไตยกเว้นคนเป็นโรคไตนะ <laughs> ต้องบอกก่อนยกเว้นคนที่เป็นโรคไตค่ะเพราะว่าโรค
พี่ปิ๋ว ขอโทษนะคะพี่ปิ๋ว
ค่ะ
ขอโทษนะคะถ้าถามว่าอย่างของเราจิตอาสาเนี่ยเราทานมังสวิรัติกันมานานแล้ว
ค่ะ
ปัสสาวะเราจะใสเหมือนชาแล้วก็กลิ่นอ่อนๆใช่ไหมฮะแต่
ใช่
ทานเนื้อสัตว์แล้วยังไม่ได้ทานมังสวิรัติเนี่ย ปัสสาวะท่านถ่ายออกมาเนี่ยมันก็กลิ่นแรงอยู่แล้วอะถาม
ใช่ค่ะเพราะมันมีโปรตีนไงมันจะมี
นั้นไปต้มมันก็ยิ่งแรงขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะจะมีโปรตีนนะคะโปรตีนจากเนื้อสัตว์กลิ่นเขาก็จะแรงอยู่แล้วนะคะมันจะมีกลิ่นอย่างคนที่ยังทานไข่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นพอฉีกมันก็จะมีกลิ่นคาวๆนะคะของในส่วนของไข่พวกนี้ออกมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราทานมังสวิรัติกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะฉี่มันก็ใสอยู่แล้วแต่ถึงจะทานมังสวิรัติอยู่แต่ถ้าคุณเป็นโรคไตเพราะการที่คุณเป็นโรคไตหรือไตทำงานเนี่ยนะคะไม่เต็มที่ไม่พอนะพิษที่สะสมในร่างกายมันก็เยอะอยู่เพราะฉะนั้นกลิ่นปัสสาวะมันก็จะรุนแรง
อืม
นะคะถึงแม้ว่าจะทานมังสวิรัติหรือว่าจะทานอาหารลักษณะนี้นะคะเพราะว่าการทำงานของไตนะคะจะต่างกัน
ค่ะ พี่ปิ๋วค่ะ ค่ะพี่ปิ๋วขอโอกาสค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วพี่ปิ๋วบอกใส่ขวดพลาสติกใช่ไหมมันมีไอสารพลาสติกไมโครพลาสติกมันออกมาปะปนในน้ำปัสสาวะใช่ไหมของแก้วใส่ขวดค่ะใส่ขวดแก้วแล้วก็เก็บแอบไว้ในถังค่ะ
ค่ะ อืม อันนั้นคือตั้งใจ
ก็เก็บไว้ในบ้านค่ะข้างๆตู้เย็นค่ะไม่ได้ตากแดด
ขวดตั้งแต่ปี53 54ยังอยู่เลย
ใช่ค่ะเก็บตั้งแต่54ค่ะ
ค่ะนะคะ ค่ะนะคะอันนี้คือในกรณี
ก็เอาไว้ใช้ตอนมีฉุกเฉิน
ใช่ใช่อันนี้คือในกรณีที่เราตั้งใจเก็บเนาะ
เวลาฉุกเฉินไงคะเวลาฉุกเฉินมันไม่ใช้ใช่
ถ้าเราตั้งใจเก็บนะคะใส่ขวดแก้วนะคะพวกนี้แต่ถ้าเป็นทั่วๆไปคือเราใส่ขวดน้ำที่เราไม่ได้ใช้นะคะขวดพลาสติกเพราะเราต้องไว้ในที่ร่มนะคะไว้ในที่ร่มแต่ถ้านานไปมันก็จะอาจมีผลเหมือนกัน
ค่ะ